อุ้ยตา
ให้ให้คุณแม่ให้ดูรูปคุณแม่ดิ
คุณแม่ชอบส่งมา
อุ้ย ว้าย
เดี๋ยวจะขอเผยความลับแป๊บหนึ่ง ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
ทำอะไรกันคะลูก
กำลังจะเอารูปไปแต่งหน้าปกใหม่ค่ะ
เหรอ
ใช่หน้าปกเอาไว้หน้าปก
อันนี้ทำโทรศัพท์ใครอยู่คะ
โทรศัพท์พี่หมิว
ไหนเออดีแล้ววันเนี้ยแม่จะได้อยากรู้ว่าหมิวอ่ะใช้โทรศัพท์มีอะไรอยู่ในโทรศัพท์บ้าง
โอ้ยหลายเกมเลย
อันนี้น้องมุกแอบดูโทรศัพท์พี่หมิวด้วยเหรอลูก
ใช่วันนี้น้อง
อันนี้
นี่นะคะก็เป็นโทรศัพท์ของพี่หมิว
อุ้ย
ไหนเอาไหมเพื่อนๆดูสิ
หารูปใน Google มีรูปนี้ด้วย
มีเพื่อนๆถาม ว่าพี่หมิว
ไม่เอา
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร แล้วก็วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
โอเคนั้นไหนดูซิหันมาให้เพื่อนๆดูหน่อยใช้เป็นรุ่นอะไรอยู่
นี่ รุ่น เอซุส ค่ะ
ASUS Zenfone ของ ดี แท็ก ใช่ไหมลูก
คือมันดีเพราะว่าพี่หมิวเนี่ยเวลาเล่นเกมอ่ะเวลาเพิ่มเสียงปุ่มเสียงมันจะอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วเวลาเล่นมันก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใส่เคสแบบว่าสีชมพูด้วยนะมุ้งมิ้งมาก
คือเปลี่ยนใหม่แล้วแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยอันนี้เพื่อนให้มาคือบังเอิญมากเพราะเป็นตัว เอ็ม แล้วก็มีโบด้วยนะคะ
ไหนชูสิคะ
นี่ค่ะ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราอยากรู้แล้วแหละว่า <laughs> ข้างในโทรศัพท์พี่หมิวมีอะไรบ้าง
ให้น้องมุก นี่อย่าโชว์ก่อนว่าที่จริงตัวมันไม่ใช่ตัวสีธรรมดานะมันเป็นสีฟ้า
ไหนดูสิ
คือตอนนี้พี่หมิวชอบสีฟ้าก็เลยพอดีเลยไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยให้เพื่อนๆดู
น้อง น้องมุกอะแบบว่าขอพี่หมิวเล่นทีไรพี่หมิวไม่ค่อยให้เล่นโทรศัพท์เพราะพี่หมิวหวง
น้องมุกชอบเล่น ว้ายนี่
<laughs> นี่ค่ะ
จาก
เริ่มชำแหละโทรศัพท์ไหนแล้วมาเปิดให้ดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างในโทรศัพท์หนูอะ
อันนี้ใช้มานานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะใส่ก่อน
อ่ะอ่ะให้พี่หมิวเริ่มมีการแย่งกันแล้วนะคะ
นี่ก็คือหน้าจอของมันมันจะแตกด้วยนะตรงเนี้ยมันเป็นฟิล์มอะนะ
ฟิล์มแตกไปแล้ว
ใช่แล้วตอนนี้เราก็เป็นสิบเอ็ดโมงแล้วอย่าเปิดขึ้นมาเลื่อนปึ้งก็จะมีรูปอยู่กับดัฟโฟนะคะ
ไหนคะนี่นะคะ
คือจะเปลี่ยนใหม่แล้วไงเพราะว่าอันนี้ตั้งไว้นานแล้วใช่ไหมน้องมุก
แล้วมีโปรแกรมอะไรบ้างลงในในเครื่อง
กดเข้าไปเลย
นะกดโชว์
นี่ก็จะอันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักๆนะคะต่อไป
แล้วมีอะไรที่หนูโหลดมาเพิ่มเติมปกติ
นี่เกมเกม The Sims พวกเกมต่างๆนะคะ โปเกมอนโกนี่โหลดไว้นานแล้วนะยังไม่ได้ลบออกเลย แล้วก็จะมีพวก Facebook ไลน์ แล้วก็มีแอป Snow ด้วยนะคะ ไอ จี ก็มีนะ
แต่ Facebook กับ ไลน์ ไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหม
ไม่ได้เล่นเลยตอนเนี้ยเล่นแต่เกม
โหลด แล้วน้องมุก
แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ มีแค่นี้มีเกมไม่กี่อันเอง
ได้หรอ เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมาก
ตอนนี้ติดเกม The Sims อยู่เพราะตอนนี้พี่หมิวกำลังจะทำ quest แล้ว
แต่เล่นเล่นเก่งหรือยัง
เล่นเก่งเลยอยากให้ดูบ้านอยาก
ดูน้องมุกทำปาก
อยากอวดอยากอวด
น้องมุกก็มีโทรศัพท์เครื่องนึงเดี๋ยววันไหน
จะ พี่หมิวอ่ะ
พาเพื่อนๆมาดูโทรศัพท์น้องมุกมั่ง
คือน้องมุกงองแง
วันนี้น้องมุกก็งองแงหน่อยนี่
งองแงงอง นี่อันนี้พี่หมิวมีบ้านทั้งหมดสองหลายหลังอ่ะแล้วก็มีสองชั้นเป็นไงล่ะเดี๋ยวโชว์เด็กตัวนี้
มันเป็นเกมอะไรไหนพูดให้แม่ฟัง
เกม The Sims เกม The Sims
มันเล่นยังไงอะคะ
ดูเงินไหลปูดปูดเลย
มันเล่นยังไงอะลูก
มันจะเล่นเหมือนแบบให้ทำ quest ตอนนี้พี่หมิวทำ quest นี้อยู่
quest คืออะไรอะไม่เข้าใจ
quest ก็คือเหมือนกิจกรรมพวกอะไรประมาณนั้นนี่เห็นไหมพี่หมิวไม่ตอนนี้พี่หมิวห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเต็มร้อยแล้ว คือทำไปหลาย quest แล้วแล้วก็ตอนนี้
แล้วมีเกมอะไรอีกที่เราเล่น
เล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะพี่หมิวเล่นกับทุกเกมแล้วก็มีเกมนี้ด้วยนะ ที่มันเป็นเกมอันนี้ที่มันเป็นเกมต่อสู้คือแรกๆอะโหลดมาไม่รู้ว่าทำไมเขาเล่นกันเยอะก็เลยโหลดเล่นอยู่คือติดใจเอง <laughs> เห็นไหมเกมเนี้ยอันเนี้ย เห็นเพื่อนๆเขาเล่นกัน
อืม
แล้วก็จะมีเกมโปเกมอนโกตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ <laughs> เล่นกับทุกเกมนะ อันนี้เป็นเกมซ่อนแอบนะคะเป็นเหมือนแปลงเป็นของเครื่องใช้แล้วก็ซ่อนแอบให้เนียนๆนะคะ
ส่วนใหญ่โทรศัพท์พี่หมิวก็จะเป็นเกม
แล้วก็จะมีเป็นทีวีที่มันเป็นแบบสดๆอะเวลาไปต่างต่างต่างจังหวัดพี่หมิวก็จะชอบติดทีวีพี่หมิวก็เลยโหลดแอปนี้ไว้ด้วย
แล้วรูปอะมีรูปใครบ้างในเครื่องไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ จะมีรูปแบบว่าแฟนหรือเปล่า
นี่อันนี้น้องมุกแอบถ่าย
ไหนน้องแอบถ่ายพี่หมิวไหนลองเปิดดิอันนี้เป็นฝีมือน้องมุกนะคะนี่น้องมุกนี่เป็นคนถ่ายให้พี่หมิวนะวันนี้น้องมุกก็อารมณ์บ่จอย นี่ถ่ายพี่หมิวทำอะไรอยู่อะ ไหนไม่ได้ยินเงียบๆสิลูก
ลอง
โอ้โหดูไปถ่ายตรงเป้า
ลบก่อนลบก่อน
อ่ะลบก่อนลบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวน้องมุกเดี๋ยวให้พี่หมิวเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนลูก โอ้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 ผมก็ยุ่งมากเลยนะนี่น้องมุกอย่าเพิ่งงอแงนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไปต่อ
อันนี้อะไรลูก
อันนี้ไปโคราช
อันนี้น้องมุกไม่ได้ไปส่วนใหญ่น้องมุกจะไม่ค่อยได้ไปไหนมีรูปใครมั่งเนี่ย
โคราช โคราชเขา มีมีมีเออมีเกตมีเกตมีพี่เน่แล้วก็มีโฟโฟ
อ๋อ
ให้โฟโฟดู
แล้วก็มีรูปไหนอีก
ดูโฟโฟยิ้มดิโฟยิ้มบานมากเลย
เอออันนี้ก็คือน้องนะของพี่หมิวลูกพี่ลูกน้อง
มีหลายรูปเลย
นายแล้วมีรูปไหน
อันนี้อันนี้อันนี้ไปโฮมโปรแล้วนะแอบถ่ายเองเฉย
อ๋อ
อันนี้เต่าที่บ้าน
อุ้ยไหนดูเต่าหน่อย
คือมันมามันขึ้นมาจากไหนไม่รู้แล้วมันก็มาอยู่ที่บ้านอ่ะมันขึ้นมาตัวเบลอเลย
อืม น้องมุกเห็นไหมคะเต่าอ่ะ
อ่ะไม่เอาไม่กลัว
น้องโฟดูน้องโฟ
ไหน
ให้น้องโฟอันนี้แอบถ่ายนะแอบถ่ายไม่รู้ตัวแล้วก็ยิ้มเองเฉย
ไม่เห็นมีรูปหนูเลย
อืมไม่มี
นี่แล้วก็อันนี้ก็พี่หมิวนี่ไง
ไหนไหนไหนอันนี้สวยไหนไหนชูใกล้ๆหน่อย
นี่ไง
โอ้โหหน้าบานมากนะคะ
บานกระลำปลัง
แล้วก็ฝัน
อันนี้ที่โรงเรียนที่งานวันเด็ก
วันเด็กใส่แว่นตาซะด้วยเป็นเด็กเนิร์ด
เนาะเป็นไงล่ะ
มันจะสะท้อนนิดนึงอะลูก
โอ้น้ำพุอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะไม่ค่อยชัด
ให้ดูก่อน นี่ค่ะ
โอเคไหนหันมา
นี่อันนี้ถ่ายกับเพื่อนแล้วก็จะมีอันนี้จับของรางวัลที่โรงเรียน
อ๋อเห็นแล้ว
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ คืออะไรจำได้ไหม
อันนี้ปีใหม่ค่ะเป็นของขวัญ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยน้องโฟเยอะมากอันนี้เป็นโทรศัพท์น้องโฟหรือพี่หมิว
น้องโฟ อันนี้ไปภูทับเบิกคือแบบชอบมากอันนี้ไปครั้งที่สอง
อืม
คือจะไม่ค่อยหนาวหน่อยแล้วก็จะไปวัดที่เป็นวัดภูทับเบิกนะคะคือเย็นมาก
อ๋อ อันนี้ไปกับใครคะ
ไปกับย่าย่าค่ะ
นี่หนาวหนาวโอ้ยหน้าใหญ่ไหนหันมาดีอีกทีดิแม่ไม่เห็นเลยอ๋ออันนี้นะที่พี่หมิวไปถ่ายรูปที่ภูทับเบิก
นี่แล้วก็วัดที่วัดภูทับเบิกคือตอนนั้นเราไปยังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยคือถ่ายแต่สวยมาตรงเนี้ยแต่ต้นไม้มันบังมันก็เลยมองไม่เห็น
อืม
อากาศเย็นมากเลยนะ
ถ่ายรูปก็ชัดดีอยู่เนาะเป็นโฟน
อืม นี่อันนี้ก็
อันไหน
อันนี้ก็ภูทับเบิกเหมือนกัน
เป็นวิวเหรอหนูถ่ายวิวมาไหนชูดิคะ
ใช่ มันมีภาพหนึ่งติดพี่เนด้วยแหละแต่ลบไปแล้วมั้งจำไม่ได้หมดแล้วอันแรก
อ๋อ
หมดแรกเลย
แล้วมีรูปอะไรอีก
อันนี้อันนี้อันนี้ชอบ
มีรูปอะไรที่ถ่ายกับน้องมุกแบบว่าฮาฮามีไหม
คือบางครั้งอ่ะบางครั้งแคปหน้าจอเพื่อจะไปเล่นเกม อันนี้เกี่ยวกับเกมเลยนะอันนี้ก็เกม The Sims อันนี้พี่หมิวแอบถ่ายไว้นะถ่าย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 เห็นไหมล่ะ
นี่
เดี๋ยวพี่หมิวจะให้ดูรูปภาพต่อไปนะอันนี้ก็จะเป็นสกรีนของ Minecraft นะคะ
นี่อันนี้นี่
มีเกมด้วย ว้าย
ไหนอันนี้เป็นรูปใครอ่ะ
รูปคุณย่าเล่นแอสโน
<laughs> นายยายเห็นแล้วที่น้องมุกเล่นมีไหม
อันนี้ลุงเบียร์กับน้องโฟ
อ๋ออันนี้คุณลุง
จ้า
กับน้องโฟโฟ
ยังมีอีก อันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้น้องมุกแอบเอาไปแต่งรูปภาพด้วยแหละ
ไหน
น้องมุกแอบเอาไปแต่งอ่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้พี่หมิวถ่ายตอนนั้นที่ไปงานนะคะ อันนี้พี่หมิวแต่งเองนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อืม
แต่งรูปนะคะ
สวย เห็นไหมล่ะ
น้องโฟโฟเยอะมากเลยในโทรศัพท์พี่หมิว
โอ้ย
แล้วรูปน้องมุกป่ะมีไหม
มี
ไหนขอดูรูปน้องมุกหน่อย
อุ้ย
อุ้ยตา อุ้ย
ให้ให้คุณแม่ให้ดูรูปคุณแม่ดิ
คุณแม่ชอบส่งมา
อุ้ย ว้าย
เดี๋ยวจะขอเผยความลับแป๊บหนึ่ง
รูปใครอ่ะน้องมุก
เนี่ยคนนี้คนนี้
รูปใครอ่ะไหน
คนนี้ให้ดูให้ดู
ตายแล้วนี่ใช่เหรอ
คนนี้คนนี้คนนี้ให้ดู
แอบแคปไว้คือไปเจอในเฟซบุ๊กแล้ว แม่เราเหรอแอบแคปไว้คือ
แม่ตอนเด็กๆหน้าตาออกจะสาสวย
อันนี้โฟโฟ่
อ๋อน้องโฟโฟตอนเด็กๆอ่าไหนรอดูรูปน้องมุกอยู่ค่ะ
นี่นี่นี่
อันนี้
อันนี้ที่ไปงาน
ที่ไปไหนมา
นี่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 อันนี้อันนี้ อันนี้สลับหน้ากับคุณแม่
ไหน นี่นะเป็นแอปสลับหน้าแม่กับน้องมุกถ่ายด้วยกันในเครื่องพี่หมิว
แล้วก็อันนี้อันนี้คือสวยที่สุดแล้วรูปภาพที่ถ่ายแอปสโน
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ให้ดูให้
น้องมุกซูมหน้าพี่หมิวว่าปากกว้างมากเลย
นี่อันนี้น้องกับน้องโฟโฟ
น้องมุกน่าน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้น้องกับน้องโฟโฟ
อ๋ออันนี้น้องมุกกับน้องโฟโฟนะคะ
อันนี้อันนี้ที่
นี
ไล่ที่
ไร่
่
ไล่
น่ารักน่ารัก
ที่ไล่อันนี้ที่ไล่
ที่ไร่คุณปู่อันนี้น้องโฟโฟคือตอนนี้แอปสโนคือน้องโฟติดมากเลยนะตอนนี้
มันทำให้หน้าเราแบบว่าเปลี่ยนได้หลายๆอย่าง
อันนี้อันนี้มันเป็นเหมือนภาพลงไอจ
นี่น้องีมุก น้องมุกน่ารักไหมคะนี่สวยอยู่ในกล้องด้วย
เอ้ยอันนี้เป็น
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นน้องมิว
อันนี้เป็นอันนี้เป็นรูป background นะมันเป็นในแอปสโนด้วยนะคะ
อ๋อ
คุณพ่อ
พ่อพ่อทำไมพ่อลากไปแบบนี้
คือแล้วก็
น้องโฟ อ๋อน้องโฟเยอะมากเลย
คือโฟจะเล่นเยอะที่สุดแล้ว
น้อง น้องมุกติดใจรูปนี้น้องโฟหน้าบาน
แล้วก็มีนี้แล้วก็ลุงซันตาคลอส
โอเค
ให้น้อง
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูป
แอปสโนนะคะ
แล้วไลน์อ่ะไลน์มีเพื่อนเยอะไหม
โอ้ถ้าเข้าไปนี่ให้ดูให้ดูแค่ข้อความนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวคลิปนี้นะเราแบบว่าถ่ายโทรศัพท์พี่หมิวใช่ไหมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูโทรศัพท์น้องมุกบ้าง
สิบแปด เห็นไหมมันจะเด้งขึ้น เด้งขึ้นเด้งขึ้นแน่นอน
อันนี้เป็นไลน์
เห็นไหมไม่ค่อยมีอะไรเลยไลน์เพราะไม่ได้เล่นเลยอะเอาง่ายๆ
ไม่ค่อยได้ทักทายใครนะคะเพื่อนๆก็ทักมาก็บอกพี่หมิวไม่ค่อยทัก
เดี๋ยวดูแล้วดู มีแต่มีแต่ไลน์ไลน์เพย์นะคะมีแต่มีแต่ไลน์เพย์เพราะว่าพี่หมิวได้สมัครไลน์เพย์ไว้นะ
แล้วเพื่อนๆน่ะลบออกไปหมดแล้ว
ไม่ได้ลบออก
พี่หมิวพี่หมิว
มันไม่ได้เด้งเหรอ
พี่หมิวเคยโกหกหนูว่าพี่หมิวจะให้เล่นไหมครับแต่พี่หมิวไม่ให้เล่น
ใช่
เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเครื่องหนูเล่นก็ได้ลูกเดี๋ยวแม่ใส่ให้เนาะ
คุณแม่
แล้วก็มี
แต่แม่แม่บอกว่าเดี๋ยวซื้อเครื่องให้หมด
ใช่โอเค
นี่
แล้วพี่หมิวก็อด
ไหนแล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆเนาะอันนี้
มีมาคาด้วยขอเล่นหน่อย
นี่
อันนี้พี่หมิวก็ใช้มานานยังเครื่องนี้
โอ้ก็ตั้งแต่ปป
ปหนึ่ง
จะใกล้จะหนึ่งปีใช่ไหมที่แม่จำได้
ปสี่ ใช่ ปสี่คือตอนนั้นอะโทรไปแม่อยากได้โทรศัพท์คือแบบแม่ซื้อให้ปุ๊บเลยอะคือแบบรู้สึกดีใจที่จริงอะมันมีสีดำด้วยแต่มันหมดแล้วเนาะตอนนั้น
ตอนนั้นพี่หมิวใช้เครื่องเก่าของคุณพ่ออยู่แล้วพี่หมิวยังได้
ที่มันเป็น vivo เครื่องประมาณนี้เครื่องประมาณนี้แต่มันเป็นแบบสัมผัสเนาะน้องมูเนาะใช่ใช้
จอใหญ่ ใช่
แล้วเราก็ได้เครื่องเก่าคุณแม่
บ่อยมาก
โอเคนั้นก็นี่ก็คือโทรศัพท์พี่หมิวนะคะที่เพื่อนๆอยากรู้นะว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์น้องมุกโน้ตสอง
ใช่ ค่ะ ใช่
แบบว่ามีอะไรมั่งก็ไม่รู้นะเยอะมากเหมือนกัน
คือตอนนี้พี่หมิวกำลังจะโหลดเกมมาครับให้น้องมุกโอเคไหม
ใช่ค่ะ
น้องขอเล่นของมีหมิวด้วย
โอเควันนี้น้องมุกก็ผมยุ่งมากนะคะอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
โอเคโหลด ใช่เพราะว่านี้ร้อนมากเลยอ่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะ
ค่ะ
อยากรู้อะไรก็
สามารถคอมเมนต์ได
คอมเมนต์นะแล้วเดี๋ยวเราเอามาเปิดเผยให้ดูกันนะคะ
้ เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง
จ้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบาย ไม่ให้คนหาไม่เจอ
กำลังรับอยู่